เหลือนิดเดียวนะคะกองเบ้อเร่อเลยนะคะถุง เหลือแค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าพับแล้วมันดีขนาดไหนนะคะ เหลือแค่นี้เองนะคะ ถ้าเกิดเราขยุ่มเนี่ยมันก็จะได้กองใหญ่นะคะใครจะบอกว่าขยุ่มแล้วมันจะเล็ก นะคะเราพับเราเหลือนิดเดียว อันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ เมื่อไรเธอ กับฉัน คันเหมือนนก หกคู่กัน หวังเพียงแค่รอ ใจฉันท้อจนนานวัน ความรักจากอกฉัน ไม่รอดค่ะ วันหลังต้องแขวนพระรอดมา หนใดไม่เจอกัน วันนั้นฉันใจไม่ดี ทำแต่ทุกข์ สุขทวี เหงาเหลือที่ จะลำพัน เหลือแค่นี้นะคะ <laughs> วันนี้ไม่น่ารอดเลยนะคะ ชั่วโมงกว่าแต่ว่าไม่ได้เนื้อเลย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็ เพลินมากเลยนะคะ ลูกสาวมานั่งบังทำไมเนี่ยลูกหงมานี่ลงมา ลูกหง ลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาหาแม่นี่ลงมานี่ ลูกหงนี่ ลงมาหาแม่นี่หงฟ้านี่ หงนี่ ก็ทำตัวเป็นจระเข้นะคะลูกเรา ชอบขวางคลองนะคะ หนูอยากขวางคลองค่ะคุณแม่ หนูอยากเป็นจระเข้ค่ะคุณแม่ ใครๆก็กลัวหนูหนูปากใหญ่ <laughs> ไม่ใช่จระเข้นะคะ เขาเรียกตัววรนุชนะคะ เขาเรียกตัววรนุชนะคะ <laughs> ปักใหญ่อะ ที่รักนะรักเพราะเทพเสริมส่ง ที่หลงนะหลงเพราะเจ้าแสนดี ที่หวงนะหวงเพราะสวยอย่างนี้ กลัวใครเข้ามาแย่งพี่ไปเอง อย่าเหมือนน้ำค้างพราวพรางไพรพฤกวง ได้แค่นี้นะคะ โอ้ยยามดึกดัง ลูกขามันยังไม่ถึงเวลาทานข้าวเลยนะคะลูกต้องรู้สิว่าเวลาไหน เดี๋ยวแม่จัดให้ เดี๋ยวเย็นจะจัดให้ค่ะ นางทาส ถึงตัวจะกลายเป็นไทย ไม่ขอประกาศ ความจริงจนวันสุดท้าย ยอมช้ำยอมเจ็บ ขอเก็บความจริงเอาไว้ เพราะใจซื่อตรงรักษาสัญญา ท้ายถึงวันที่ตัวพ้นท่า หลุดพ้น ร่างเป็นทาสกันทุกคน